Q TAYMEE ครับ คลิปนี้แนะนำกับโปรเจคเตอร์ระดับคุณภาพครับ ที่จะมาเปลี่ยนบ้านคุณให้กลายเป็นโรงหนังขนาดย่อมได้เลยนะครับ ด้วยคุณภาพของภาพระดับ โฟร์เค HDR และตัวนี้ใช้งานง่ายด้วยนะครับ กับ BenQ Home Entertainment Projector GP ห้าสองศูนย์ ครับ สำหรับโปรเจคเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่ชอบความมินิมอลนะครับหรือว่าบ้านของคุณเนี่ยมีเนื้อที่ที่จำกัดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ แล้วด้วยดีไซน์ของเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าสามารถเข้าได้กับสไตล์การแต่งบ้านทุกแบบเลยนะครับจะโมเดิร์นจะคลาสสิกอะไรก็ตามตัวนี้เข้าได้หมดเลยครับ จากการใช้งานมาตัวผมเองนะครับก็คือใช้บนห้องนอนเล็กข้างบนนั่นเองนะครับคอนโดเป็นแบบ duplex นะครับก็เอาเลยเอาไปไว้บนห้องนอนส่วนข้างล่างก็ใช้ทีวี ซึ่งห้องนอนอย่างที่เห็นก็คือโอ้โหเนื้อที่น้อยมากนะครับวางเตียงอะไรก็เต็มแล้วนะครับก็เลยแบบเอ้ยจะเอาทีวีมาวางเนี่ยมันก็ไม่มีที่จะวางอีกตรงปลายเตียง เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจคเตอร์เลยเป็นทางออกของคิวในการชมคอนเทนต์บนห้องนอนเลยนะครับโดยที่ผมเนี่ยก็ออกแบบนะครับให้ไอตัวม่านกันแสงของผมเนี่ยถือว่าเป็นฉากในการฉายโปรเจคเตอร์ไปด้วยครับ อย่างแรกเลยที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกซื้อตัวนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของระบบปฏิบัติการนั่นเอง ตัวนี้เป็น Google TV นะครับ ซึ่งผมเองแล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วบนทีวีสมาร์ททีวีต่างๆ ที่เราใช้งานกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานเหมือนสมาร์ททีวีทั่วไปเลย ซึ่งก็มีแอปสตรีมมิ่งที่เราใช้ใช้กันอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะครับ Prime Max Disney Plus แล้วก็ยังสามารถดาวน์โหลดนะครับแอปอื่นๆที่ไม่มีบนเครื่องเนี่ยเพิ่มได้ รวมไปถึงเกมนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมาในเครื่องได้หมดเลยนะครับก็ดาวน์โหลดง่ายๆจาก Play Store นั่นเอง ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้ถ่ายจากจอทีวีแต่เป็นการถ่ายภาพนะครับมาจากผนังหรือว่าฉากกั้นแสงของผมนี่แหละที่ใช้ฉายเจ้าตัวโปรเจคเตอร์เลยนะครับโอ้โหเรียกว่าคุณภาพของภาพไม่ธรรมดาแทบจะไม่ต่างจากทีวีเลย และการชมคอนเทนต์ต่างๆบนแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เนี่ยก็แสดงผลระดับ โฟร์เค HDR นะครับกดเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มเลยนะฮะเราย้ายกันไปที่ Netflix เองเนี่ยก็แสดงผลได้ระดับ โฟร์เค แล้วก็ HDR สิบ Plus เลยนะครับ เรียกว่าภาพคมชัดสมจริงเหมือนกับอยู่ในโรงหนังเลย สีสันต่างๆก็สดใสนะครับ แสดงผลส่วนสว่างแล้วก็มืดได้เป็นอย่างดีฮะ Color Coverage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า ครับ เวลาชมหนังแอคชั่นเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยก็ดูได้smooth ตาไม่กระตุกเลยนะครับ เพราะว่าเขามี เอ็ม อี เอ็ม ซี Motion Compensation ครับที่เขาจะแทรกภาพเพิ่มเข้าไประหว่างเฟรมนะครับทำให้ดูsmooth ตายิ่งขึ้นเวลาเคลื่อนไหวเร็วๆ แถมยังมี Ambient Light Adaptation ครับ ก็จะตรวจแสงสภาวะแวดล้อมรอบๆห้องของเรานะครับ แล้วก็ปรับแสงให้อัตโนมัติเลย แน่นอนว่าเมื่อกี้ที่test ให้ดูเนี่ยก็เป็นการ test จากในห้องมืดนะครับ ตอนกลางคืนด้วย ก็ง่ายอยู่แล้ว หลายคนก็บอกเออ ก็ปกตินี่เวลาดูโปรเจคเตอร์มันต้องดูในที่มืดนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าใครใช้โปรเจคเตอร์นะครับศัตรูของเราก็คือแสงแดดจากข้างนอกเลย outdoor เนี่ยน่ากลัวมากนะครับ มันจะทำให้ภาพเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยเราปิดหน้าต่างหมดแล้วมีแสงลอดเข้ามาก็ยังฉายได้ชัดขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีความสว่างมากถึง สองพันหกร้อย เอ เอ็น เอส ไอ Lumen ครับ และยังสามารถตรวจสอบสีของฉากกำแพงหลังของเราได้นะครับ แล้วก็ปรับสีชดเชยให้อัตโนมัติให้สีของภาพที่เราชมเนี่ยตรงครับ ส่วนในด้านเสียงของเขาเนี่ยมากับลำโพง สิบสอง วัตต์ สอง ตัวครับ Dolby Audio เรียกว่าคุณภาพเสียงระดับ cinema ครับ กระหึ่มมากๆเลย
You! That's my mother's car!
ในการชมคอนเทนต์ตอนกลางวันนะครับ ผมเจอ trick หนึ่งเลยเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็คือสามารถปรับในเรื่องของโหมดภาพนะครับ คือปกติเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติภาพยนตร์หรือว่าอัตโนมัติ HDR นะครับ ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนไปใช้ เกม HDR ดูนะครับ โอ้โห ภาพมันจะแบบสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ที่แบ่งปันแล้วกันเผื่อใครเอาไปใช้งานได้ครับ มาในเรื่องของการติดตั้งที่ผมบอกว่าติดตั้งง่ายนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถ ซื้อขาตั้งเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ขาตั้งเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะวางตามจุดต่างๆ สามารถใช้ขาตั้งฉายขึ้นด้านบนนะครับติดบนเพดานนะครับ กลับหัวบนชั้นวางหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้อย่างยืดหยุ่น อย่างห้องนอนผมเองเนี่ยผมก็วางไว้ที่โต๊ะหัวเตียงเลยนะครับ ฉายมาที่ฉากเลยนะฮะซึ่งข้อดีของมันก็คือวางยังไงก็ได้นะครับ คุณจะวางเบี้ยวไม่ต้องวางตรงแบบสมมาตรหรืออะไรเลยนะครับ วางแล้วยิงมาถึงเฉียงได้เลยนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้ก็สามารถ detect แล้วก็ปรับอัตราส่วนภาพให้เป็นสี่เหลี่ยมที่เรามองปกติเนี่ยได้เลยครับ มันสะดวกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะแบบว่าวางตรงไหนของบ้านเลยก็ได้ ด้วยระบบ Smart Image Alignment ครับ โดยเราสามารถกดปุ่ม Auto ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเขายังปรับแบบไม่ตรงใจเราเนี่ย เขาก็จะกดปรับ Auto Focus แล้วก็ Keystone รวมไปถึงอัตราส่วนของภาพต่างๆให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างแม่นยำเลยครับ แม้ว่าเราจะวางเครื่องเบี้ยวยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ด้วยความสามารถนี้ก็ทำให้เราสามารถฉายขึ้นเพดานนอนดูบนเตียงได้สบายๆก็ยังทำได้นะครับ หรือถ้าอยากปรับเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คือจะซูมเข้าซูมออกให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กลงนะครับ ซึ่งสามารถขยายได้ตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นิ้วใหญ่สุดเลยนะครับ ส่วนระยะการฉายเนี่ยก็ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม เมตร จนถึง สี่จุดแปด เมตรครับ ต้องบอกว่าอเนกประสงค์แบบสุดๆ ซึ่งถ้าขยายใหญ่สุดเลยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันเพียงพอมากๆเลยที่เราจะชมคอนเทนต์แบบเต็มตาครับ เรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็พอร์ตต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ Wi-Fi เนี่ยก็ให้ Wi-Fi หก มาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ครับ ซึ่งก็เป็นออปชันเสริมที่เราสามารถเอาไปเชื่อมต่อพวกลำโพง Bluetooth external ได้นะครับ ส่วนพอร์ตเนี่ยก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง สอง ช่องนะครับ ช่องแรกเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างเช่นเกมคอนโซลนะครับ ซึ่งเจ้าพอร์ตเนี่ยก็ยัง support Auto Low Latency Mode ครับ ลดความหน่วงเวลาเราเล่นเกม ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบเเจ็ดจุดเก้า millisecond เท่านั้นครับทำให้ตอบสนองเกมได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะทำงานครับเวลาเราปรับโหมดภาพเป็นโหมดเกมนี่แหละ ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่งช่องนะครับจะมีคำว่า Audio Return Plus อันนี้ก็ใช้สำหรับต่อลำโพงที่สามารถแสดงผล เจ็ดจุดหนึ่ง Dolby Atmos ได้นะครับที่ให้เสียง surround รอบทิศทาง มีให้ ยู เอส บี ซี มา หนึ่ง พอร์ตครับสามารถใช้ชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์มือถือนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆได้ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี เอ อีก สอง ช่องได้นะครับเผื่อใครมี external ใส่เพลงใส่หนังอะไรไว้เนี่ยก็สามารถเอามาเสียบดูได้เลย รวมไปถึงอีก หนึ่ง ช่องกับที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลก็ยังมีมาให้ด้วยครับ
นอกจากจะใช้รีโมทควบคุมได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Remote for BenQ Projector ไว้ควบคุมได้เช่นเดียวกันจากมือถือเลยครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคิวมากเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเออเราไม่มีเนื้อที่บนห้องนอนเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็แก้ pain point หลายอย่างมากเลยที่ผมเคยประสบแล้วก็ใช้งานมานะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ยที่มันจะเพี้ยนตามสีกำแพง หรือว่าเพี้ยนเพราะว่าแสงจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันทำให้ภาพจางลงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความสว่างก็เรียกว่าทำได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ผิดหวังกับคุณภาพของภาพที่ได้เลยนะครับ ระดับ สี่ เค HDR นะครับทำให้เวลาเราเคยชมมาจากทีวีที่มันได้คุณภาพเต็มๆเนี่ยมาชมบนโปรเจคเตอร์ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามัน drop ลงไปเยอะขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าใกล้เคียงเลย และในเรื่องของการติดตั้งที่ง่ายมากนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือคุณเอาไปวางตรงไหนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวมันปรับภาพปรับอัตราส่วนต่างๆ ให้เราเองนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ BenQ Home Entertainment Projector GP ห้าสองศูนย์ กำลังจะวางจำหน่ายในไทยครับ ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ในแคปชั่นนะครับ เป็นการลงทะเบียนความสนใจ Notify Me ครับ และพอมีการเปิดตัวและมีสินค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวทางหลังบ้านเขาก็จะติดต่อเรากลับมาเองครับ เจอของดีๆเด็ดๆแบบนี้ก็มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคิว จะมีของใช้อะไรที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ สมาร์ทโฟน gadget ต่างๆ ติดตามได้เลยกับผม Q TAYMEE นั่นเองนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ